สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ ของขวัญวันเกิด พี่ๆเซอร์ไพรส์แทน วันเกิดปีนี้ไม่มีเธอ เบิร์ดขอบคุณแก๊งพี่เอเซอร์ไพรส์วันเกิดให้ของขวัญชิ้นนี้ จากก่อนที่หน้านี้เราเห็นคลิปน่ารักน่ารักของเบิร์ดเทคนิคแฟนแตงโมเซอร์ไพรส์วันเกิดให้กับผู้มีพระคุณไปแล้ว ต่อมาเบิร์ดถูกเซอร์ไพรส์วันเกิดจากกลุ่มพี่ๆเอศุภชัย ได้รองเท้าที่เบิร์ดจับดูหลายรอบพี่ๆซื้อมาเซอร์ไพรส์เป็นของขวัญวันเกิด เบิร์ดโพสต์ภาพแตงโมยิ้มหวานถือเค้กในวันเกิดปีก่อน พร้อมระบุแคปชั่นว่า Happy Birthday to me and you วันเกิดปีนี้ไม่มีเธอเซอร์ไพรส์แต่พวกพี่ๆเชียงใหม่พี่เอทำเซอร์ไพรส์แทนที่รักด้วย ขอบคุณพวกพี่ๆเชียงใหม่พี่เอขอบคุณมากๆครับ คิดถึงนะ คุณนายจืด ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากที่นี่ ดอท คอม ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปกระแสข่าวดัง ช่วยกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ